มงคล หนึ่งต่อหนึ่งไหลคืนกลับมาอ้าวธีรศิลป์มองข้างหน้ามีใครไหมไหลมาชนาทิพย์แม่จะเปิ้ลมาให้มงคลดีกว่าคือจริงๆอาจจะให้กับธีรศิลป์แต่ให้ไม่
ยังทัน
โอ้โห ถึงทุกจังหวะเหมือนกันนะครับมงคลทศไกร ลูกทุ่ม ดิงเดียนแข่ง ไม่ยังไม่รู้จะทุ่มให้ใคร ขึ้นหน้าไปลูกนี้ก็โดนมงได้เอาครับบอลของไทยอีกแล้วธีรศิลป์เก็บมาชนาทิพย์มาธีรศิลป์ธีรศิลป์ขวางสั้นๆสารัตเล่นการเกิกฤทธิ์ออกซ้ายธีราทร ตรงกลางมีใครไหมเข้ามาตรงกลางให้ปกเกล้าปกเกล้าโยกหลบไปหนึ่งแล้วทำชิ่งให้ธีรศิลป์มาปกเกล้าต่อมาสารัตสารัตคืนกลับมาบอลมาอยู่ชนาทิพย์ชนาทิพย์เข้าช่องและลูกนี้หลอกมายิงครับธีราทรโอ้โห
เอาเอา เอาละ ยิง โอ้โห
สุดยอดครับ
มาแล้วครับลูกที่สามครับ
โอ้โหรูปแบบการเข้าทำที่ต้องบอกว่าสุดๆจริงๆครับไทยแลนด์ธีราทรบุญมาทัน โอ้โห
นาทีเจ็ดสิบครับ โอ้คราวนี้ได้เฮเต็มรูปแบบครับ แฟนๆบอลไทยที่ไปที่นั่นเตรียมอะไรไว้ได้ใช้แล้วครับอย่างน้อย